สบายดีสบายดียงินดีขัาซสุกสมหน่อยเด็กสัตว์เสเ้นแนวสาวสวรรค์นเนาะอาเมื่อนี้หน่อยสิพามาหลาะเบิ่งแถวๆห้องงานมองไ้มองหน้าหน่อยเคยหากินแต่ละมือเลยลนะเกินเด้อกรุกเสาเมื่อนี่ก็อากาศดีดีหน่อยสิพามาหลอกอยู่ทางหนอกก่อนเนะาะวาน,อ,นอยู่แถวๆทางหนอกมันสิเป็น,น,นยยอะไรกับเป็นห้องงานบ่ยอกเป็นห้องงานฟาร์มเมี่เนาะ คนก็ประมาณสี่สิบกว่าคนนี่แหละแต่เดือนนึงมันเป็นเดือนยำน่ำหนะาวเนาะข้าวซูฤดูใบฤดูใบไม้ล่นหรนอ,อดินทันการเบาถืงกระตรุกเพราะเหตุยูทูปใหม่กับเบาพีพีติดติดพอทษพอผภายเด้ยพี่นอ้องไปไปเบิงน้ำกันเนี่ยอยู่แถวห้องงานแถวทางหนอกห้องงานหรือว่าดีทางหนออกห้องงาน แบบนีแ้แหละธรรมดาสบายสบายสไตล์เมกกาปุระใยใหญ่โตยังดอกต้นไม้กัเป็นสีเหลืองเหลืองออกแดงพอว่ายามแล้วดูใบใบใบรนเลยได้อยามเนี่ยามหนาวแล้วอาจต่ว่าพาทันน,าว,น,นาวเถื่อตะนาวแหงยังมีอากาศยังดีอยู่ประมาณนั้นแหละ อูยุวานเ้าเอากับใบใหม่ล่นนี่ยนายามนี้เราดูใบไหม้ลุนไอ้ทาง,ไไทงขางเ่กอะเดี๋ยวสิพาไปทายทางขางหลังโรงงานในเบิร์นเอกนี่โรงงานข่อยคอ,อยสเต็กซื้อเป็นวะไฮน่ากินข่อยยืนนี่แล้ว ยูนอกเบรกก็เลยออกมาอากาศอากาศมันดีกันเลยทายให้เบิ่งสบายดีสบายดีปั้นกันยังหันออกยูทุกเลยนี่เออไปไปเก็บยูไส้บอนนี่ไอ้บ้านเฮาก็มีบอนกินแน่นอะ หวานหวาน,าน,านเออนี่นี่ทั้งหนามัานใบใหม่กำลังชิลล์ โแจงเนาะกําลังสิโลด์ตัว,ต,วตัวหนันเขียวมันบนะดใต้ตัวนะทนหนาวได้ช่วงนี้ที่ทนหนาวบ่ได้ มันผิดกฎเพิ่นนี่เรมองหน่อยเหยียบเบื้องผากกดตรงใดหนาอินสเต็อยู่ไมโครสกูปกล่องไมโครสกูปนี้บางผากกับบ่อใดหนาใส่เอากะเลี้ยงะ้ักกับงอออกทรงเลยแต่ตันหน่อยมันยังเาก็ต้องไปอินสเต็ปเองไปหน่ได้ ม็มีก็มีหลายผากักลายจ็อบเออมแมนชินีแต่จ็อบเดียวนะประมาณนี้แหละนี่ก็คือทางด้านในเนาะมันเป็นเลเซอร์เลเซอร์ประจักษ์เสี่ยวเขาจะเอาผักใทนเลเซอร์แล้วก็เอามาหลากมาค l ี a มาักประจัาากษ์เสี่ยวทายลายกับพวกาาทายอยากทำงานจะใช่ไหมทายเบิ้งข,า,ขาวๆเด้อพี่น้อง

My name is Belly. Are you Belly. single? Belly. Are you single no, or I'm my not name? Single. Huh? No. You're not single? No. Oh no. Sorry. <laughs> <laughs> what you doing? And okay. you. Oh, okay. Oh, really? Wow. Come on, like an even monkey. ແມ່ນແມ່ນໃນຮົກ hmm. ຮ <spe ek trolls> ົບເນາະບໍ່ມີຫຍັງດອກ family ໂອ້ຈະແມ່ນงามເດต้นໄມ້ກຳລັງຊິລົ່ນใບມັນແດງ